สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ โอ้โห 4-5 วันที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ยครับ นี่ครับ ต้น สาระนะครับ พอดีเขาผัดใบ กลายเป็นว่าสวนเนี่ยแสงเริ่มดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นมากๆ และจะสังเกตนะครับ ไม้ที่ เราเคยดูแลอยู่ทุกวัน วันหนึ่งเนี่ย ไม่สิ ไม่ใช่วันหนึ่งเนาะ <laughs> 4 วัน 5 วันที่ไม่ได้เจอเขาเลยเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าเขาโตไวนะครับ จริงๆเขาก็น่าจะโตปกตินั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่ได้เห็นใช่ไหมครับ ไม่ได้เห็นไม่ได้ใส่ใจมากจนเกินเหตุ มาเห็นอีกทีเขาก็เลยแบบดูแปลกตา เช่นเดียวกันครับ วันนี้พี่เล มาเปิด ตู้อบนะฮะ เมล็ดโชค9ชั้นนะครับ ก็อัตราการเกิด 90% ขึ้นไป จริงๆอ่ะเกือบ100ด้วยซ้ำครับ เกือบ 100% ด้วยซ้ำ เพราะว่า เหตุผลหนึ่งคือ เราได้เมล็ด มาสุกที่เรานะครับ พอ เมล็ดเขาดันออกมาเนี่ย เราก็ทำการเพาะเลยนะครับ ดังนั้น อัตราความ เขาเรียกอะไรอ่ะ อัตราการงอก นึกหาคำพูดไม่เจอนะฮะ อัตราการงอก ก็เลยดีกว่าที่ทิ้งไว้นะครับ ก็จะสังเกตว่ามีทั้ง ต้นด่างนะฮะ ต้นด่างและไม่ด่าง ซึ่งเป็นธรรมชาติมากๆเลยของ ไม้ด่างที่ มันไม่มีอะไร 100% นะครับ ด่างก็ออกมา มีเผือกนะฮะ มีเผือก มีเขียว แล้วก็ มีด่างด้วย แล้วการด่างเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องด่าง เหมือนกับต้นแม่เขาเสมอไปนะครับ เขาสามารถฉีกแนวนะฮะ ฉีกแนวด่างเป็นอย่างอื่นได้ด้วย เดี๋ยวลองดูตัวนี้ เคาะให้น้ำเขาหยดลงไปได้นะครับ เพราะว่าช่วงที่อยู่เนี่ยเราไม่ได้เพิ่มน้ำให้เขาเลยนะครับ ก็คือให้เก็บความชื้น ให้มันหมุนเวียนอยู่ในนี้นะครับ และจะสังเกตว่า ใบที่เป็นใบเผือกหรือตัวด่างนะครับจะมี ความฉ่ำน้ำ ความชื้นน่าจะสูงไป เดี๋ยวตัวนี้พี่เลอาจจะต้อง เปิดฝานะครับเปิดฝา แต่แค่ต้องเอาไปเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยเพราะว่าในสวนเนี่ย เสี่ยงมากๆเลยครับเพื่อนๆเสี่ยงต่อ อะไรดีหนอน นะครับหนอนหรือ ทากนะฮะที่จะมา กัดกินนะครับ แล้วก็ พี่เลก็มองว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับ ระบบนิเวศเนาะการที่มีอย่างเมื่อกี้ผีเสื้อถ้าเขาวางไข่ ก่อนที่เขา จะเกิดเนี่ยช่วงเวลาที่เป็นตัวหนอนเนี่ยเขาก็ต้องกัดกินใบไม้เรานั่นแหละครับเพียงแต่ว่า เรา ไม่ได้ฟิกหรือไม่ได้เข้มงวดว่าเฮ้ยไม้จะต้องสวยทุกใบไม่ใช่ฮะแต่ที่หลักๆเน้นก็คือเน้นเรื่องปลอดสาร อ่ะโอเควันนี้พี่เลก็ เอา เมล็ดโชค9ชั้นที่เพาะเมล็ดนะครับมาอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ส่วนต้นไหนที่ รุ่นก่อนๆนะครับที่แข็งแรง พี่เลก็จะเอาคัดแยกมาในขั้นตอนต่อไปคือแบบนี้ฮะ เห็นไหม <laughs> สังเกตว่าจะโดนทากกินใบนะฮะ ถ้าไม่ใช่ทากก็เป็นพวกแมลงปีกแข็งนะฮะ แมลงปีกแข็งกัดกิน ส่วนต้นนี้ไม่ใช่ต้นที่บ้านนะครับต้นนี้ไปเอฟมา เดี๋ยวได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วครับ สังเกตรากใหม่ ใหญ่เลยฮะ และต้นเอ็นหาแสงด้วยเนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนกระถางรากเดินดีแล้ว แต่แค่ยังไม่ทะลุนะฮะ แต่อย่างน้อยเป็นการเช็คด้วยเป็นการเช็คดินเก่าที่เอฟมาเนี่ย ให้สภาพดินเขาเป็นในส่วนที่เราเตรียมไว้ โอเคเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและรักการปลูกต้นไม้ที่ กำลัง ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างอยู่โดย ใช้คำว่าเริ่มต้นนะฮะก็ขอให้ มีความอดทนนะฮะ <laughs> มีความอดทนและตั้งใจจริง วันหนึ่งพอเรายืนระยะได้เนี่ยครับเราก็ จะมีความสุขไปกับการปลูกต้นไม้แล้วก็แปลสภาพความสุขกลับมาเป็นเรื่องของรายได้นะครับสวัสดีครับ